นะครับผม ฝึกถิ่มไว้อย่างนี้นะครับ ติดแล้วครับ เดี๋ยวลงมาให้เบิ่งครับผม นี่ครับผม เจ้าทองคำจัดอีกแล้วครับ สงสัยตัวสองนี่เป็นตัวพ่อมันอยู่ดอกครับผม เมื่อกี้มันตัวลูกครับ เดี๋ยวลงมาให้เบิ่งครับผม นี่ครับผม เจ้าทองจัดแล้วครับ นี่ครับผม นกต่อครับ เลือไหมครับผม ไล่เคาะสนิมไหมครับ เจ้าทองครับ ทองคำครับผม จัดแล้วครับ อันนี้พ่อครับผม นี่ครับตัวพ่อครับ มีหยังบ่ แข้งสั้นใหญ่ดีอยู่ครับผม นี่ครับ อันนี้ตัวพ่อมันครับผม แต้มสองของมื้อนี้ครับ ตอนเช้าได้ลูกครับ ลูกแก่ครับ แต้มสองมันจะได้พ่อครับผม นี่ครับ ตัวผู้ครับผม ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ไปปลดออกให้เบิ่งครับผม นี่แหละครับผม เอาลงแล้วก็เอาขึ้นไว้หม่องเก่านี่แหละครับ นี่ครับ ผมเอาขึ้นไว้หม่องเก่าแล้วครับผม เอาเหยื่ออาหารใส่ไว้ ถิ่มไว้ที่แล้วครับ นกบ่ได้ต่อโดนหรอกครับ เขาต้องฝึกแบบนี้ครับผม ได้สองแต้มแล้วครับมื้อนี้ครับ เจ้าทองคำจัดให้แล้วครับ นี่ครับผม ฝึกนกเอาลงแล้วผมเอาขึ้นไปหม่องเก่านี่แหละครับ อะไรเบิ่งครับผม มันสิเล่นแบบใดครับ คลิปนี้ก็ครับ ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ